เล่นกันเพลิดเพลินเจริญหัวใจมานี่เลย หนึ่งตัว เช็ดขี้ตาก่อน ลุงห้ามพึ่งไปน้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหน ลุงอาจจะไม่ค่อยกลัวแม่อ้อมลุงอาจจะจับง่าย เช็ดตาก่อนเช็ดตาเช็ดหูเช็ดตา เดี๋ยวเช็ดตาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปวิ่งเล่นแมบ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  เช็ดหูเช็ดตาก่อนแล้วค่อยไปวิ่งเล่นลูกเนี่ย อืม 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 นี่ ซนค่ะซน หูมาหู หูมาหูอืม อีกข้างหนึ่ง ต่อไปใคร ต่อไปใคร ต่อไปใครคะ ใครจะมาหาแม่อ้อม ต่อไปใครคะ อ้าวมาตัวที่สอง ใคร หมอกค่ะ เดี๋ยวก่อนลูกเช็ดตาก่อนแล้วค่อยไปวิ่งเล่นเร็วเดี๋ยวแม่ไม่มีเวลาอีกเดี๋ยวแม่ไม่มีเวลาอีกเดี๋ยวเวลาหมดเวลามันหมดเข้าใจไหมว่าเวลามันหมดเวลามันจะหมดไป ไม่ต้องร้องเลยเช็ดก่อนไม่ต้องร้องห่วงแต่เล่น เข้าใจไหม อย่าห่วงแต่เล่นอย่าให้เล่น หลายวันมาเนี่ยไม่ได้วิ่งเลยสงสารอยู่ อืม ไป ไป แม่ แม่ เหลือเมฆตัวเดียวค่ะ วิ่งกันเพลินเลยค่ะ วิ่งกันเพลิน แม่ แม่ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นก็ไปเล่นไม่ได้ว่าอะไรเช็ดให้เรียบร้อยก่อนเข้าใจไหมเร็วๆเข้า เสร็จแล้วจะไปวิ่งเล่นก็ไปวิ่งเล่นเดี๋ยวแม่ให้วิ่งเล่น เช็ดก่อนขี้หูขี้ตาเนี่ยฮะมันไม่ได้ อืมดูดิ ดูก่อน ดูก่อนสิลูกดูก่อนสิลูกแล้วค่อยไปวิ่งเล่นกันแต่แม่ให้วิ่งเล่น เช็ดเสร็จแล้วก็ไปวิ่งเล่นกันได้ดูก่อน ดูก่อนขี้หูขี้ตาขี้หูขี้ตากางไม่ได้นะลูกเข้าใจไหมมันน่าเกลียดนะมันอายเขานะลูกว่าลูกเราสกปรกเนี่ยมันไม่ได้นะคะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะขี้หูขี้ตาสกปรกเนี่ยมันไม่ได้นะคะเข้าใจไหมคะต้องสะอาดนะคะเข้าใจไหมคะอับอายขายขี้หน้าเขาเข้าใจไหมคะลูกเนี่ย อืม อืมไป ไปเลยอยากจะไปก็ไปอืม วิ่งกันถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อืม อืมค่ะอ่า ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อืม เดี๋ยวนะคะ ทันไหมล่ะคะ มันไม่ทันค่ะ นี่หมอกค่ะ อืม โอ้ย อืม กว้างเกินไปไหม ไม่ได้วิ่งหลายวันสงสาร <laughs> สงสาร เดินผ่านแง้วแง้วแง้วเรียกแม่แง้ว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 แม่อ้อมเห็นแล้วก็สงสาร เดินผ่านก็เงี้ยวเง้าเงี้ยวเง้ากันเพราะเราก็ไม่มีเวลาเลย เอาเข้าไปค่ะสะพานพี่ต่ายนะคะโอ้ ชอบจริงๆสะพานพี่ต่ายเนี่ย ที่ตั้งกว้างก็ไม่เล่นนะ อย่านะลุงสายไฟนะลูกไม่ได้นะแต่พัดลมแม่อ้อมไม่ได้เปิดนะคะถ้าพวกเขาเล่นอยู่จะไม่เปิดเลย จริงๆมันมีพัดลมเพดานอะแต่แม่อ้อมก็ไม่เปิดหรอกค่ะ ปล่อย <laughs> แม่ขี้ห้ายหลายเด้ฮะแม่คิ้วหนูหายไปไหนลูกขี้ห้ายขี้ห้ายล่ะ แม่เอ้ย <laughs> เอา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  ค่ะ เพลินเขาละค่ะ อือหือ บึบบับเลยค่ะ อือหือ ไม่มีเล่นกันเบาๆไม่มีมีแต่แรงๆเล่นกันเบาๆไม่มีนะคะสามตัวเนี้ย เอาเอา เสียงอะไร ดูสิคะที่เล่น ที่เล่นแต่ละที่เนี้ยเนี่ยเนี่ยมีเนี่ยไม่เล่นกันดู นั่นน่ะดู เออพัดลมงี้ กระโดดขึ้นกล่องอย่างนี้ อืม ของเล่นมีไม่เล่นเนี่ยไม่สนใจเลยอ่ะเอาเข้าไป คือชอบวิ่งชอบมุดกันเอาเข้าไป เอาเอาเข้าไป เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไปค่ะ